หนึ่งก็พระก็จะ มาอยู่กับเรานะมีเทวดามาช่วยดูแลเรานะคนคริสต์ก็ถือว่านะเรามีเทวดารักษาตัวนะของเราแต่ละคนก็จะเป็นโอกาสที่เราจะมีอะไรอะ เริ่มต้นนะการเดินทางในการทำงานในการพักผ่อนหย่อนใจเนาะเราก็ใช้ยานพาหนะนี้ไปพร้อมกับพระเป็นเจ้ามีพระเป็นเจ้า อยู่เริ่มเริ่มเดินทางกับเรา เราสวดภาวนาขอพระด้วยกันเตชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระวิญญาณ ชาวเรารับความช่วยเหลือในพระนามพระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน พระเจ้าสถิตกับท่าน ให้เราอธิษฐานภาวนา ข้าแต่พระเป็นเจ้าขอพระองค์โปรดสดับฟังคำอ้อนวอนของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มาชุมนุมกันในเช้านี้ และขอพระองค์โปรดทรงอวยพระพร ยานพาหนะคันนี้ ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ โปรดส่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มาประจำยังยานพาหนะนี้เพื่อช่วยเหลือคุ้มครองบรรดาผู้ใช้ยานพาหนะนี้ให้รอดปลอดภัยจากพยันตรายเสมอ ดังที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้ชาวเอธิโอเปียผู้หนึ่ง ที่เขากำลังนั่งอ่านพระคัมภีร์ในรถม้าของเขาได้รับความเชื่อและผ่านสถาน อาศัยสังฆานุกรฟิลิป ขอพระองค์โปรดแสดงหนทางแห่งความรอดพ้นแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อว่าพวกเขาจะได้มุ่งปฏิบัติแต่กิจการที่ดีงามเสมอ อาศัยพรสถานของพระองค์เพื่อว่าหลังจากได้ผ่านหนทางแห่งชีวิตการทำงานการพักผ่อนหย่อนใจต่างๆมากมายแล้วเขาสมใจรับความปิติยินดีนิรันดรทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตะมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตาย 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 วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตะมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตาย เยซูมารียา